สวัสดีค่ะ ฝนตกลงมาไม้มงคลของป้าก็เขียวงามนะคะ สดชื่นค่ะ นี่ถุงเงินถุงทอง ตอนที่อยู่แดดลำไรเนาะตอนที่ฝนยังไม่ตกนี่จะเป็นแบบใบเหี่ยวใบเหลืองยังไงไม่รู้ไม่สวยค่ะ อันนี้เข้าพรรษาค่ะ ดูต้นงามต้นสวยมากค่ะ ต้นงามต้นสวย ป้าปลูกไว้ชื่นชมค่ะ อันนี้กุมารทอง ดูกุมารทอง อันนี้เข้าพรรษาสีเหลืองค่ะ เดี๋ยวเขาออกดอกก่อนนะคะ สวยงามมากๆค่ะ มาอันนี้รางเงินรางเงิน ที่ป้าแบ่งปลูกได้สีกระถางแล้วก็แบ่งให้เพื่อนไปด้วยค่ะ แบ่งปันให้เพื่อนเนาะไปปลูก อันนี้ข้าวพรรษาสีชมพูนี่ยังไม่ออกดอก เราก็ดูความงดงามของเขาก่อน งามทางใบค่ะ งามทางใบค่ะมะลิค่ะมะลิลามะลิ อันนี้มะลิดอกซ้อนค่ะ อันนี้ต้น ต้นดีกั้ง
ต้นนี้นะต้นนี้
สวยค่ะ เพราะว่าป้าปลูกนี่มันอยู่ข้างเนี่ยค่ะ ข้างกำแพงเนาะมันได้รับความชุ่มชื้นได้ได้รับร่ม มันมีร่มมีร่มเงา มันไม่ได้แดดจ้า ดูค่ะ ป้าตัดใบเก๋มันทิ้งค่ะ อันนี้เป็นขึ้นมาใหม่ ดู สวยงาม แล้วก็เสริมดินด้วยค่ะ ดินซุดดินอะไรป้าก็เสริมแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไป นี่ค่ะ <laughs> ขี้วัว นี่ สวยงามค่ะ อันนี้เสน่ห์จันแดงค่ะ เสน่ห์จันแดง อันนี้พุทธเจ้าหลวง อันนี้บัวสันโดษเนี่ยค่ะ ป้าเอาดินมาปลูกดินดินที่เราปลูกบัวสันโดษค่ะ เขาก็เลยติดมาเนาะมาเนี่ยค่ะ มาเสริมใส่อันนี้อ่ะปล่อยเขาไว้นี่แหละ เนี่ยค่ะ ดูเขาได้รับน้ำฝน แล้วก็อยู่ในร่มดูความสวยงามของเขา ปลูกไว้ชื่นชมเนาะชื่นชมแล้วก็เป็นมงคลสิริมงคลสำหรับบ้านเรา ดูนี่ ดินซุดดินกระเด็นออกป้าก็เสริมดินดูความงามของเขา กวักจักรพรรดิเดหลี เดหลีจักรพรรดิได้มาต้นเล็กๆ ดูความงามของเขา นี่ สวยงาม เราปลูกเขาเนาะแล้วเรารักเนาะเราใส่ใจ เราใส่ใจเราดูแลนู่นค่ะ บ่ายโมงครึ่ง แดดแดดนู่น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  ดำปึ๊ดมานู่นให้มาจริงๆเถอะ น้ำมาล้นคลองค่ะ น้ำมาล้นคลองแล้วทีนี้ก็ ฝนไม่ตกเนาะมันก็หยุดแออ ลดลงไปน้ำในคลองมันก็ลดลงไปเนาะ นี่ค่ะเรามาชมไม้มงคลต่อ อันนี้ กวักใบโพนี่ค่ะ สวยค่ะนี่กวักใบโพ คนที่ไม่ชอบไม่รู้คุณค่าของเขาก็ ไม่ปลูกหรอกค่ะเนี่ยเพราะว่ามันปลูกง่ายแล้วก็อยู่ทั่วไปหมดเนาะสมัยก่อนแต่นี่ป้าชอบว่าเขาสวยดีดูใบเขาใบเขาเขียวแล้วใบสวยเป็นรูปหัวใจ เป็นรูปใบโพ ป้าก็เลยมาปลูกใส่กระถาง นี่ค่ะ อันนี้รวยล้นฟ้า สวย ถ้าใบใบ ไม่สวยใบไม่ดีหรือเป็นยังไงก็ตัดค่ะป้าบัวก็ตัดเรื่อย ตัดออกค่ะ <laughs> ตัดออกให้ใบใหม่ขึ้นมา มาดูอันนี้ มาดูตะไคร้พานนี่ดูดอกของเขา ดอกค่ะอันนี้หน่อ หน่อของเขา คงจะเน่าหรือยังไงก็ไม่รู้ไม่เห็นขึ้นดีเลยขึ้นแค่นี้เองหรือจะขึ้นมาทีหลัง เออเนาะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ นี่เขาก็กินหน่อแล้วก็กินดอกของเขานี่แหละนี่นี่ นี่ค่ะ ตะไคร้พาน สวยงามค่ะ ป้าก็พาชมไม้มงคลเนาะฝนก็ตกลงมาให้ก็ทำให้ไม้มงคลนี่สดชื่น
ใหญ่
วันหยุดนักเรียนไม่ได้ไปโรงเรียนกำลังตื่นนอน สวัสดีค่ะก่อนนักเรียน
ค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อเจนเจ
เออหนูชื่อจินจือ น้องมินจูคนฉวย โอ้ลืมลืมแนะนำอันนี้ลือน้อยอย่าน้อยใจนะคะ อะไรนะก็ลืมแล้วก็เออ ลิ้นมังกรงาช้างแคะว้ายอันนี้เน่าเน่าเน่า เน่าเน่าเน่าอ่า ลิ้นมังกรงาช้างแคะ จ้าป้าบัวก็
เอ๊ะมันเน่าอ่ะ
ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะคลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ อ่าฝนจะมาแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ